วันอังคารสัปดาห์ที่ 20 เทศกาลธรรมดา บทอ่านที่ 1 บทอ่านจากหนังสือวินิจฉัย ในครั้งนั้น ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาที่หมู่บ้านออฟลา และนั่งอยู่ใต้ต้นโอ๊ก กิเดโอนบุตรของเขากำลังนวดข้าวอยู่ในบ่อย่ำองุ่น เพื่อไม่ให้ชาวมีเดียเห็น ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสำแดงองค์แก่เขากล่าวว่า ท่านนักรบผู้เข้มแข็ง องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับท่าน กิเดโอนก็ตอบว่า ขอถามสักหน่อยเถิด เจ้านายของข้าพเจ้า ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับเรา ทำไมจึงเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนี้กับเรา เครื่องหมายอัศจรรย์ต่างๆที่บรรพบุรุษของเราเคยเล่าให้เราฟังนั้นอยู่ที่ไหน องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงตรัสสั่งเขาว่า จงไปเถิด จงใช้กำลังที่ท่านมีนี้ ช่วยอิสราเอลให้พ้นจากมือของชาวมีเดียน เราเป็นผู้ที่ส่งท่านไป เราจะอยู่กับท่าน และท่านจะเอาชนะชาวมีเดียนทั้งหมด เหมือนกับว่าเขาทั้งหลายมีเพียงคนเดียว กิเดโอนทูลตอบว่า ถ้าพระองค์ทรงโปรดปรานข้าพเจ้า โปรดประทานเครื่องหมายให้ข้าพเจ้าเห็นว่า เป็นพระองค์ที่ตรัสกับข้าพเจ้า ขออย่าทรงจากข้าพเจ้าไป จนกว่าข้าพเจ้าจะกลับมา และนำของมาถวายแด่พระองค์ พระองค์ตรัสว่า เราจะคอยท่านอยู่จนท่านกลับมา กิเดโอนก็เข้าไปในบ้าน จัดเตรียมลูกแพะตัวหนึ่ง และเอาแป้งหนึ่งถังมาทำขนมปังไร้เชื้อ เขาเอาเนื้อใส่ลงตะกร้า และเอาน้ำต้มเนื้อใส่หม้อ นำมาถวายที่ใต้ต้นโอ๊ก กิเดโอนจึงสร้างแท่นบูชาถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าที่นั่น แล้วตั้งชื่อว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสันติสุข พระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว บทที่ 19 ข้อ 23 ถึงข้อ 30 เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า คนมั่งมีจะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ยาก เราบอกท่านอีกว่า อูฐจะลอดรูเข็มยังง่ายกว่าคนมั่งมีเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ เมื่อบรรดาศิษย์ได้ยินเช่นนี้ ต่างรู้สึกประหลาดใจมาก จึงทูลถามว่า แล้วดังนี้ ใครเล่าจะรอดพ้นได้ พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรบรรดาศิษย์แล้วตรัสว่า สำหรับมนุษย์เป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับพระเจ้าทุกอย่างเป็นไปได้ เปโตรจึงทูลถามว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายสละทุกสิ่งและติดตามพระองค์แล้วจะได้อะไรบ้าง พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ในโลกใหม่ เมื่อบุตรแห่งมนุษย์จะประทับเหนือพระที่นั่งอันรุ่งโรจน์ ท่านทั้งหลายที่ติดตามเรา ก็จะนั่งบนบัลลังก์ทั้ง12บัลลังก์เพื่อพิพากษาตระกูลอิสราเอลทั้ง12ตระกูลด้วย และผู้ใดที่สละบ้านเรือน พี่น้องชายหญิง บิดามารดา บุตร ไร่นา เพราะเห็นแก่เรา ก็จะได้รับตอบแทน100 เท่า และจะได้รับชีวิตนิรันดรเป็นมรดก หลายคนที่เป็นกลุ่มแรกจะกลับเป็นกลุ่มสุดท้าย และกลุ่มสุดท้ายจะกลับเป็นกลุ่มแรก